เทียบกันชัดๆ 3 เวอร์ชั่น เมียหลวง ใครเล่นกันบ้าง เป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่นำหยิบมาปัดฝุ่นเมื่อไหร่ปังทุกเวอร์ชั่น สำหรับละครเรื่องเมียหลวง ซึ่งวันนี้คัดเน้นๆ นักแสดงทั้ง 3 เวอร์ชั่นมาเทียบกันชัดๆ เริ่มต้นกับบทบาท ดร.อนิรุทธ คนแรกรับบทโดย ตุ้ยธีรภัทร ต่อกันที่วิกสามพระรามสี่ สมาร์ทกฤษดา ล่าสุดเป็นนิววงศกร ต่อกันที่บทบาทของ ดร.วิกานดา วิกหมอชิต ป๊อกปิยธิดา วิกสามพระรามสี่ จุ๋ยวรัทยา และล่าสุดเป็นตั๊กบงกช บทบาทสุดแซ่บส่งท้าย อรอริน ปังมากกับอั้มพัชราภา วิกสามพระรามสี่ คริสหอวัง และเวอร์ชั่นล่าสุดคือพิมพิมประภา